รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ แล้วก็ชุดหน้าจอใหม่นะครับของ Garmin VivoactiveHR ที่ ขาใส่สลักสายนาฬิกานะครับน็อตร้อยแตกนะครับนี่นะฮะทั้งสองด้านของลูกค้านะครับ แล้วก็ การทัชสกรีนของชุดหน้าจอเสื่อมนะครับ ทัชสกรีนสั่งปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลูกค้าส่งสายแต่ด้านนี้มานะครับ ไม่ได้ส่งสายด้านที่แตกมา ก็ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับ การใช้งานอ ของฝาหลังนะครับหูที่ใส่ก็ปกติดีนะครับ อันนี้เหมือนใหม่นะครับ ชาร์จไฟเข้าที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้ถอดสายชาร์จนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ การทัชสกรีนนะครับ เลื่อนขึ้น นี่นะฮะเลื่อนลง ทำงานได้ตามปกติย้อนกลับนะครับ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ทัชสกรีนเลื่อนขึ้น เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะแสงสีเขียวทำงานได้ตามปกติ จุดชาร์จเหมือนใหม่ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่นะครับ นี่นะฮะ ก็ทำงานได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะฮะ ถอดสายชาร์จ เวลาเป็นปัจจุบันนะครับ ทัชสกรีน เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ทำงานได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ